บ้านของเฮาแม้จะเข้าก็ยังสุขใจ บ้านของใคร
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคน สำหรับวันนี้เรายังคงนำเสนอวรรณวิจักรอยู่นะคะ เพราะว่าบทเรียนของเรามีหลายบทมาก ในวันนี้ครูขอนำเสนอเรื่อง ทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะ ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ ซึ่งความจริงแล้วพระองค์ทรงเห็นความทุกข์ยากความลำบากของชาวนา พระองค์จึงทรงค่ะ เรามาศึกษาถึงความเป็นมาก่อนนะคะ ความเป็นมาของพระราชนิพนธ์ก็คือ เรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีนี้เป็นบทความซึ่งมาจากหนังสือมณีพลอยร้อยแสงนะคะ พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ซึ่งจัดพิมพ์โดยนิสิตอักษรจุฬานะคะ รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบสามรอบ ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนว่าบทพระราชนิพนธ์ที่ว่า สิบเอ็ด หมวดนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เออในหนังสือรวบรวมบทพระราชนิพนธ์มณีพลอยร้อยแสงก็ประกอบด้วย สิบเอ็ด หมวดด้วยกันนะคะ หมวดที่หนึ่งก็กลั่นแสงกลองการนะคะ กลองการก็คือบทประพันธ์ร้อยกลองนั่นเองนะคะ เอ่อ หมวดที่สองคือเสียงพิณเสียงเลื่อน เสียงเอื้อนเสียงขับนะคะ หมวดที่สามเรียงร้อยถ้อยดนตรี หมวดที่สี่ชวนคิดพินิจภาษา หมวดที่ห้านานาโวหาร หมวดที่หกคำขานไพรัต หมวดที่เจ็ดสมบัติภูมิปัญญา แปด ธาราความคิด เก้า นิทิศบรรณา สิบ สาราจากใจ และ สิบเอ็ด มาลัยปกิณกะนะคะ ปกิณกะก็คือเรื่องทั่วๆไป ซึ่งในหมวดชวนคิดพินิจภาษานั้น เป็นพระราชนิพนธ์บทความและบทอภิปรายรวมที่ถึงสี่เรื่องย่อยๆลงมาอีก ก็คือเกี่ยวกับภาษากับคนไทย การใช้สรรพนาม วิจารณ์คำอธิบายในไวยากรณ์บาลีนะคะ และทุกข์ของชาวนาในบทกวี ซึ่งนำมาเป็นบทเรียนรายวิชาภาษาไทย สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ คือทุกข์ของชาวนาในบทกวี เป็นบทความแสดงแนวพระราชดำริ คือความคิดเกี่ยวกับบทกวีของไทย และจีนที่กล่าวถึงชีวิตความทุกข์ยากของชาวนาไทยและจีน ซึ่งมีสภาพชีวิตที่ไม่แตกต่างกันนัก ต่อไปเรามาดูลักษณะคำประพันธ์นะคะ และจุดมุ่งหมายของการแต่งนะคะ เอ่อ เรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีนั้นเป็นร้อย ร้อยแก้วนะคะ เอ่อ ประเภทบทความ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงใช้บรรยายโวหารและสาธกโวหาร เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบทกวีของไทย และจีนที่กล่าวถึงชีวิตและความทุกข์ยากของชาวนา สำหรับเนื้อหาและความหมายในบทประพันธ์เรื่องทุกข์ของชาวนานะคะ เนื่องจากผู้เขียนต้องการแสดงให้ผู้อ่านได้เห็นถึงทุกข์ยากของชาวนา ในบทกวีนะคะ จึงมีการกล่าวถึงสองบทกวีด้วยกันเป็นบทกวีหลักๆ ซึ่งเป็นบทกวีของไทยแล้วก็บทกวีของจีนนะคะ โดยบทกวีของไทยเนี่ยผู้เขียนก็ได้ยกตัวอย่างคำว่าเปิบข้าว ซึ่งเป็นของจิตรภูมิศักดิ์นะคะ เป็นกวีไทยในยุคพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เอ่อ ลักษณะของเนื้อความนะคะ มีดังนี้นะคะ เปิบข้าวทุกคราวคำ สูจงจำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สูกิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้นะมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทน และขมขื่นจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวง ระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดพราว ล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยดสักกี่หยาด ทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูนโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรื่อแรเรื่อแดง และน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดกูทั้งสิ้น ที่สูซดกำซาดฟัน เปิบข้าวทุกคราวคำ สูจงจำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ความหมายในที่นี้นะคะ ผู้เขียน ผู้เขียนเนี่ยต้องการเน้นในเรื่องข้าวเป็นหลัก ซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ แล้วก็ให้ผู้อ่านเนี่ย ได้ติดตาม คำว่าเปิบด้วยนะคะ ว่าคืออากัปกิริยาที่ใช้มือ หยิบข้าว ด้วยมือนะคะ ด้วย ด้วยนิ้วมือเนี่ยเข้าปากนะคะ ข้าวเข้าปากนั้นน่ะ ชาวนามีความเหนื่อยยาก แลกกับความ เหน็ดเหนื่อยของชาวนามาอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิบข้าวเนี่ย เรากินสบายๆแต่กว่าจะได้แต่ละเม็ดเนี่ย ชาวนาลำบากยากเข็ญแค่ไหน นะคะ ข้าวนี้น่ะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทนจะขมขื่นจนเขียวขาวนะคะ กวีก็ได้บอกว่า กว่าจะมาเป็นข้าวให้เราได้ทานกันนั้น เบื้องหลังเนี่ยข้าวแต่ละจาน คือความขมขื่นที่แสนสาหัส ราวกับว่าเมล็ดข้าว ที่สีมานั้นน่ะสีขาวนะแต่มีกลิ่น กลิ่นคาวมาจากเหงื่อของชาวนาที่ปนอยู่ด้วย เหงื่อหยดสักกี่หยาด ทุกหยดหยาดล้วนยากเข็ญ ปูนโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรื่อแดง และน้ำแรง อันหลั่งริน สายเลือดกูทั้งสิ้น ที่สูซดกำซาดฟัน ในสองบทสุดท้ายนี้ กวีได้บรรยายความทุกข์ยากของชาวนา ออกมาอย่างเห็นภาพ ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อของชาวนาที่หยด หยดติ้งติ้ง หรือหยาดเหงื่อนะคะ เรื่อแรงเรื่อเรื่อแดงเนี่ยก็คือ เน้นให้เห็นถึงว่า เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน ทุกข์เหลือเกินลำบากเหลือเกินนะคะจนกระทั่งเส้นเอ็นตามร่างกายเนี่ยปูดโปน ก็เพราะว่าออกแรงทำงาน ปลูกข้าวนะให้ เราได้กินกันนะคะสิ่งเหล่านี้ มันทำให้เราสะเทือนใจชวนให้ผู้อ่านคิดว่า ถ้าหากว่าไม่มีชาวนาอย่างพวกเขาที่ตรากตรำ เอ่อหนังหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนี่ย คนอื่นๆก็คงจะไม่มีข้าวกินจนกระทั่งทุกนี้ ค่ะ ก็ สำหรับบทประพันธ์ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็ขอแค่ บทกวีของไทยเท่านั้นนะคะ ซึ่งใน ชั่วโมงต่อไปจะพูดถึงเรื่อง บทกวีของคนจีนนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็ ไม่รอดนะคะ ภาระงาน ส่วนภาระงานจะเป็นยังไงดูซิ ภาระงานคือ ให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดค่ะ คนละ คนละนะคะ สามบทค่ะ กล่าวถึงชีวิตของชาวนา ความทุกข์ยากของชาวนานะคะ ตัวอย่างที่ครูจะให้นักเรียนดูเนี่ย นักเรียนอาจจะดูในบทเรียนของนักเรียนเองก็ได้ นะคะ โดยการพิมพ์สำหรับคนที่มีเครื่องปริ้นนะคะ หากไม่มีก็นักเรียนเขียนด้วยลายมือของนักเรียนนะคะ บรรจงนะคะ อ่านไม่ออกครูไม่ให้คะแนนนะ ใช้กระดาษ เอ สี่ ค่ะ แล้วตกแต่งใบงานให้สวยงามด้วย ส่งก็วันที่เราเปิดเรียนเจอกันนะคะ ครูมีตัวอย่างของบท การแต่งกาพย์นักเรียนดูได้นะคะ ว่าแต่งอย่างไรนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนหรือไม่เข้าใจ นักเรียนไลน์มาหาครูเลยหรือติดต่อมา สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้าชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ